ชาวเน็ตจวกยับ ผู้จัดการหวานเจี๊ยบกระชากผมใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลั่นทำตัวไม่เหมาะสม กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตถามถึงความเหมาะสมเต็มโลกออนไลน์เลยค่ะ เมื่อผู้จัดการคนดังอย่างหวานเจี๊ยบ ได้กระชากผมนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ในรายการสับปากหวานเจี๊ยบ EP 99 ทางช่อง YouTube ที่ผ่านมาแล้วกว่า 1 ปี โดยเป็นคลิปที่โปรโมทภาพยนตร์ และหนุ่มนายณภัทรมาร่วมรายการด้วย แต่จะมีบางช่วงที่หยอกล้อกันเล่น โดยสาวใบเฟิร์นกำลังจะเดินออกไป แต่โดนผู้จัดการดาราอย่างพี่หวานเจี๊ยบดึงผมให้กลับมา จนทำเอาหนุ่มนายณภัทรที่ยืนอยู่ข้างๆ ถึงกับหน้าเหวอไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวจ้า จึงทำให้ชาวเน็ตที่เข้ามาดูเกิดความไม่พอใจอย่างหนักถึงการกระทำดังกล่าวที่ไม่เหมาะสม